สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Clickธรรมก็จะได้ทำการเล่าเรื่องจากหนังสือชุด กฎแห่งกรรมของทอเลียงพิบูลนะครับ โดยหนังสือชุดนี้ก็คือ ได้ทำการ เผยแพร่ออกอากาศทางสถานีวิทยุ ศูนย์หนึ่ง ภาคพิเศษกองบินยุทธการนะครับ เพื่อหาทุนสร้างโรงเรียน ครับ แล้วก็สร้างวัดนะครับ โดยที่คุณแม่ของผมก็ได้ทำการบริจาคเงินนะครับ คือแม่ก็จะเก็บตังค์แล้วก็บริจาคเงินนะครับ เพื่อทำบุญนะครับ แล้วทางสถานีวิทยุเนี่ยก็จะได้ส่ง หนังสือที่อยู่ในสต็อกเนี่ย มาให้นะครับ ก็คือ ในสมัยที่ผมเริ่มจำความได้นี่ก็จำได้ว่ามีหนังสือส่งมาที่บ้านเรื่อยๆนะครับ ทีละเล่มนะครับ แล้วก็ คุณแม่ก็ได้ อ่านทุกเล่มนะครับ เป็นหนังสือที่แม่รักมาก แล้วก็ เป็นหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนานะครับ โดยเล่มนี้ก็คือเป็นเล่มที่ พิมพ์ ตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยนะครับ ก็เก่าแก่ไปตามอายุแล้วนะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยครับ มีหลายเล่มนะครับ อันนี้ก็จะ คุณแม่ก็เขียนไว้นะครับว่า เล่มนี้ได้รับมาวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เนื่องจากแม่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ คุณแม่ก็เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็คือเอามา ให้ดูนี่เป็นเล่มที่ห้านะครับ นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ คนในสมัยก่อนเนี่ย เขาเชื่อในเรื่องของบุญและบาป แล้วก็ประพฤติดีทั้งทางกายวาจาใจนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลย ได้รับความสนใจมากนะครับ หนังสือชุดกฎแห่งกรรมของคุณทอเลียงพิบูลนี่ก็เป็น เอ่อ เล่มในตำนานเลยครับ เพราะเป็นเล่มเก่าแก่นะครับ ก็จะได้ทำการเล่าเรื่องจากหนังสือกฏแห่งกรรม ต่อไปนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเล่มนี้ได้รับเมื่อ แปด กันยายน ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ การที่จะได้รับ หนังสือฉบับพิมพ์ครั้งที่หนึ่งหรือสองหรือว่าสามนี่ก็คือแล้วแต่ว่าทางสถานีวิทยุ ศูนย์หนึ่งภาคพิเศษกองบินยุทธการจะส่งมาครับ แต่แม่ก็ได้รับทีละเล่มจนครบทุกเล่มนะครับ เราทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็เล่มนี้คุณแม่ก็ เขียนไว้เป็นภาษาของคนสมัยนั้นนะครับ ค่อยๆกวีหนังสือจะขาด คำว่ากวีก็หมายถึงว่าดูแลรักษาทนุถนอมไม่ให้หนังสือเสียหายนะครับ ครับ อันนี้ก็อย่างเล่มนี้ก็คือ ทำบุญสมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับ วัดหงส์ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหันอยุธยาก็เลย ได้มาได้มานะครับ ก็คือทำบุญกับสถานีวิทยุไปเรื่อยๆนะครับ เป็นหนังสือที่คุณแม่รักมากนะครับ หนังสือชุดกฎแห่งกรรม ก็จะได้เริ่มเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ จากหนังสือชุดนี้ ของคุณทอเลียงพิบูลซึ่งมี คำขวัญประจำชุดหนังสือก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นหนังสือที่ มีชื่อเสียงในหมู่คนไทยมากในสมัยนั้นนะครับ สวัสดีครับ เยธัมมา ก็คือ ทำอันใดเกิดแต่เหตุ ก็คือ กฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับ ก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วที่เป็นสโลแกนของ หนังสือชุดนี้นะครับ ก็ขอยกความดีที่ได้จากการเผยแพร่หนังสือชุดนี้ ซึ่งคุณแม่ได้เป็นคนหามาให้อ่านตั้งแต่ผม อายุได้สองสามขวบเองนะครับ ก็ ก็ได้เห็นหนังสือเขามาส่งทุกเป็นประจำนะครับ ทีละเล่มทีละเล่ม แล้วก็ได้อ่านมานะครับ ขอยกความดีเล่มนี้และกุศลที่ได้จากการเผยแพร่หนังสือชุดกฎแห่งกรรมนี้แก่คุณแม่ของผมนะครับ แล้วก็ หน้าตาของคุณทอเลียงพิบูลผู้ ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็เคยบวชเป็นพระมาก่อนแบบนี้นะครับ ครับ ครับ แล้วก็รูปต่อไปนี้ก็เป็นรูปน่าจะเป็นรูปตอนที่คุณทอเลียงพิบูลเขียนหนังสือนะครับ ก็นั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน แต่งตัวในยุคของสมัยนั้นนะครับ เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
รายการ CLICKธรรมตอนที่สองร้อยยี่สิบแปดนะครับ ช่วงนี้เยธรรมาของตอนที่แปดตอนแรกนี่ก็จะเริ่มด้วยการกล่าวถึงหลักที่เป็นหลักธรรมของในตอนที่เจ็ดตอนที่แล้วนะครับ โดยหลักในการใช้ชีวิตในการทำงานของฝ่ายเจ้านายนะครับของคนที่เล่าเรื่องนะครับคุณถลองทองเรียงพิบูลเนี่ยก็เป็นหลักในการดูแลผู้ใต้ปกครองนะครับ อย่างเช่นลูกน้องนะครับ หรือว่าเป็นหลักที่ผู้หลักผู้ใหญ่ เช่นพ่อแม่ใช้ดูแลลูกที่อยู่ในปกครองนะครับ ก็มีหลักที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่นะครับ เป็นหลักของผู้ใหญ่ในการปกครองนะครับ ได้แก่ หนึ่ง เมตตา สอง กรุณา สาม มุทิตา สี่ อุเบกขานะครับ หลักธรรมนี้ก็เป็นหลักธรรมที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และก็เป็นหลักธรรมที่สามารถทำให้คนนั้นยกระดับจิตไปถึงชั้นของพรหมนะครับ เมื่อเสียชีวิตไปหรือจากโลกนี้ไปก็จะถ้าไม่ได้ทำบาปก็จะไปอยู่ในชั้นพรหมได้นะครับ สำหรับผู้ที่เจริญในพรหมวิหารสี่ปฏิบัติในพรหมวิหารสี่ตลอดเวลาตลอดชีวิตนะครับ เพราะว่าพรหมนี่ก็แปลว่าพรหมตรงตัวเลยครับ ชั้นพรหมสิบหกชั้นนะครับ วิหารก็แปลว่าที่อยู่นะครับ ก็คือถ้าผู้ที่ปฏิบัติพรหมวิหารสี่ก็จะมีที่อยู่เป็นชั้นพรหมนะครับ หลังจากละละโลกนี้ไปแล้วนะครับ โดยความหมายของเมตตาเนี่ยก็เป็น อ๋อเป็นไปอีกนิดหนึ่งคือผู้ที่จะมีพรหมวิหารสี่ตลอดเวลานะครับ มันจะเปรียบเหมือนคนที่เป็นพ่อแม่ของคนนะครับ ที่เขาจะมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับลูกโดยอัตโนมัติแนบแน่นไปกับนิสัยของตัวเองนะครับคือลูกมาหาก็มีความรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ โดยความเมตตาในข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือคิดสงสารนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเจริญเมตตาอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีความคิดชั่วร้ายใดๆเลยต่อผู้อื่นเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะสะสมนะครับ นิสัยที่ทำให้เกิดฌานหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ซึ่งก็ถ้าหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ก็ต้องเป็นพรหมนะครับ เมื่อจากโลกนี้ไป <coughs> หรือกรุณานะครับ การลงมือ สงสารนั้นเป็นความคิดใช่ไหมแต่กรุณานี่ก็คือการลงมือนะครับไปสงเคราะห์ นะครับ ก็จะทำให้เกิด ฌานหนึ่งถึงสี่ไปอยู่ในชั้นพรหมเหมือนกันนะครับในจิตที่มีฌานหนึ่งถึงสี่มุทิตาก็เป็นความยินดีนะครับเมื่อทำอะไรสำเร็จนะครับ ก็ทำให้ได้ฌานหนึ่งถึงสี่เหมือนกันนะครับไปอยู่ในชั้นพรหม อุเบกขาเนี่ยเป็นการวางเฉยอย่างเช่น เขาไม่ต้องการให้เราช่วยอะไรเงี้ยนะครับหรือเขา อวดดีนะครับไม่ ไม่ต้องการความช่วยเหลือนะครับคิดว่าตัวเองเก่งนะเราก็ต้องวางเฉยนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับก็เป็นฌานที่ ทำให้ได้ฌานที่ห้านะครับไปอยู่ในชั้นพรหมเหมือนกันนั่นก็คือ ผลของพรหมวิหารสี่นะครับ ส่วนลูกน้องเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ ใช้หลักธรรมฆราวาสธรรมสี่นะครับ ซึ่งเป็นธรรมที่ให้ให้สำเร็จการงานในทางโลกนะครับไม่ใช่ในทางธรรม เช่น สัจจะนะครับในข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีความซื่อสัตย์สัตย์นะครับพูดว่าจะทำอย่างงู้นก็ทำนะครับ เขาก็ได้ทำตลอดการทำงานนะครับคนที่เล่ามาเนี่ย สองก็เป็นธรรมะนะครับธรรมะนี่ก็คือข่มใจละกิเลสนะครับ เห็น กระเป๋าสตางค์ตกนั้นในเรื่องก็ ไม่เอาของเจ้านายนะครับ สามมีขันติอดทนนะครับซื่อสัตย์ อดทนนะครับทำงานโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ข้อสี่สุดท้ายคือจาคะนะครับความเสียละสละนะครับก็ ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเพื่อนมาขอทั้งๆที่ตัวเองกู้เงินมาเขาก็ ช่วยเหลือนะครับหรือว่าการทำงานล่วงเวลาไปโดยไม่คิด โอ ที ไม่คิดค่าตอบแทนนะครับก็ขอไปต่อในเนื้อหาตอนที่แปดเลยนะครับสวัสดีครับรายการ ClickThraM อี พี ที่สองร้อยยี่สิบแปดนะครับเรื่องที่แปดนึกไม่ถึงในตอนที่หนึ่ง <coughs> บันทึกต่อไปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า นับย้อนหลังจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ไปแล้วกว่า สามสิบ ปีนะครับ ก็ประมาณปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดร้อย นะครับ <coughs> หากแต่บรรยากาศของเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ยังแจ่มใสอยู่ในความทรงจำจนกระทั่งบัดนี้บัดนี้ก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตอนคับขันหรือความซาบซึ้งอิ่มใจในพฤติกรรมของบุคคลผู้หนึ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่เคยคาดหวัง และที่จริงก่อนหน้านั้นก็ได้หลงลืมเขาไปเสียแล้ว <coughs> แต่ชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุบัติการณ์เหล่านี้เป็นผลพิสูจน์ที่ต้องทำตามสัจธรรมที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วโดยแท้ <coughs> เห็นสมควรว่า สิ่งที่เกิดตามสัจธรรมนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ก็เลยนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ทราบไว้นะครับ ซึ่งก็นำมาเล่าทางสถานีวิทยุในยุคนั้นนะครับ จึงเสนอท่านดังต่อไปนี้นะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ โดยปกติวิสัยในข้าพเจ้าชอบเที่ยวไปในต่างถิ่นนะครับ เพราะถือว่านอกจากจะเป็นการพักผ่อนในเวลาว่างงานแล้ว <coughs> ก็ยังได้ประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้สิ่งต่างๆ เป็นต้นว่าภูมิประเทศหรือดินฟ้าอากาศของสถานที่นั้นๆ ตลอดจนสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่นนั้น ในการที่เขาดำรงชีพ ผลิตผลที่เขา สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็การค้าขาย <coughs> เหล่านี้เป็นต้น ตัวข้าพเจ้าก็ถือได้ว่าเป็นกำไรของชีวิตทั้งนั้น เหตุ นี้พระเจ้ากับเพื่อนอีกสองท่านสองคนเนี่ยก็ได้กำหนดนัดหมายกันว่า <coughs> จะเดินทางไปเที่ยวหัวเมืองชายทะเลด้านตะวันออกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงที่ได้หยุดงานปลายปีนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยไปกันมาก่อนเลย หลังอาหารเที่ยงวันหนึ่ง ข้าพเจ้ากับเพื่อนทั้งสองคนนั้นนะพร้อมด้วย สัมภาระกระเป๋าเดินทางต่างๆเนี่ย <coughs> ก็พากันไปนะครับ <coughs> ขนไปที่ท่าน้ำราชวงศ์ ซึ่งเป็นที่จอดเรือเดินทะเลนะชายฝั่งในสมัยนั้นนะครับ เรือลำที่เราโดยสารไปเนี่ยเป็นเรือไม่ใหญ่ เป็นเรือไม้นะครับ ขนาดไม่ใหญ่โต ข้าพเจ้าเองนะจำชื่อเรือไม่ได้ซะแล้ว เราทั้งสามเลือกที่จะ <coughs> ไปทางดาดฟ้า ตอนหัวเรือนะครับ เป็นที่ชัยภูมิหรือที่นั่งโดยสาร <coughs> เพราะค่อนข้างห่างไกลจากเสียงอึกกระทึกโกลาหลของการขนสินค้าขึ้นบรรทุกระวาง ตลอดจนเสียงพูดคุยของคนอื่นเพื่อนโดยสารมาด้วยกันเนี่ยคนอื่นๆก็ จะค่อนข้างดังนะครับ ก็เลยไปนั่งอยู่ทางหัวเรือ <coughs> ก็มีทั้งพวกแขกพวกไทยคนไทยและก็คนจีนนะครับ ทีนี้กลุ่มสามคนของ คุณทอเรียมพิบูลเนี่ยได้เช่าเตียงผ้าใบสำหรับนอนจากคนเรือได้สามเตียงครบทุกคนนะครับ ก็นอนกันอยู่หัวเรือ เป็นนั้นว่า ก็ได้ตระเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ที่จะตระเวนท่องไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะครับ <coughs> บนเรือขณะนี้ก็ยังสับสนวุ่นวายอยู่ ก็คือที่ท่าน้ำราชวงศ์กำลังจะออกนะครับ จะออกออกเรือ ทั้งการขนสินค้าขึ้นจากลำ แล้วก็ลำเลียงลงมานะครับ จากเรือบรรทุกขนาดใหญ่นะครับ ความชุลมุนของผู้โดยสารก็มีด้วยนะครับ สินค้าก็ติดที่ติดตัวมาก็มี การจัดวางข้าวของตลอดจนคน การจองที่ทางเพื่อรอนแรมไปในทะเลนะครับ ก็กำลังเตรียมกันอยู่อย่าง วุ่นวาย <coughs> พอถึงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเศษ เสียงของคนบนเรือร้องว่าจุนจูมาแล้วนะครับ เราก็มองมองออกไปที่กลางลำน้ำนะครับ เห็นเรือจ้างลำหนึ่ง แจวมุ่งตรงมาที่เรือใหญ่ ภายในเรือมีชาวจีนนะครับ เรือลำเล็กที่แจวมาครับ ชาวจีนวัยกลางคนนะยืนมากลางลำ มาพร้อมกับชาวจีน สามถึงสี่ คนนั่งมาด้วย <coughs> บุคลิกบุคลิกลักษณะของผู้ที่เรียกกันว่าจุนจูนี่ครับ ภูมิฐานนะครับ สอให้เห็นว่าเป็นผู้มีเงิน บวกกับความเฉลียวฉลาด ค่อนข้างเจ้าเนื้อเตี้ยๆ สวมกางเกงแพรดำ สวมเสื้อนอกกระดุมห้าเม็ด ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายที่นิยมกันในสมัยนั้น เมื่อขึ้นมาบนเรือแล้วจุนจูก็ตรงเข้าไปซักถามคนจีนที่เป็นพนักงานของเรือสินค้า พูดจากันอยู่ยุคครู่หนึ่งนะครับ ขณะที่กัปตันหรือนายเรือก็สั่งให้เอาสมอขึ้นนะครับ เพื่อเตรียมเดินทางอีกสักครู่เดียวนะครับ ก็มีสัญญาณระฆังดังขึ้น ก็มันดังมาจากห้องเครื่องนะครับ เป็นคำสั่งให้เครื่องที่กัปตันส่งจากสะพานเดินเรือเนี่ย เรือก็เลยถอยหลังเดินหน้าอยู่ สองสาม ครั้ง เพื่อจะทำการตั้งลำให้ตรงนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องจักรเนี่ยมุ่งตรงไปตามลำน้ำเพื่อบ่ายหน้าออกทะเล <coughs> ซึ่งขณะที่เริ่มเดินทางนี้เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาเศษแล้วนะครับ เวลาผ่านไปนะครับ ขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินอยู่กับทิวทัศน์สองฟากฝั่งแม่น้ำเนี่ย ก็มีคนเรือสองคนนะครับ คนหนึ่งเป็นคนไทยนะครับ คนหนึ่งคนคนจีน คนจีนเนี่ยเป็นคนเก็บเงินนะครับ คนไทยเป็นเสมียนเขียนตั๋วโดยสาร <coughs> ก็เดินมาเก็บค่าโดยสารนะครับ เราต้องจ่ายค่าโดยสารเรือคนละสี่บาทในสมัยนั้นนะครับ ต่อมาสักครู่หนึ่งก็มีคนจีนอีก สองสาม คนนะครับ ยกกระบะไม้ที่ทาสีแดงกับข้าวครับ มีกับข้าวแล้วก็มีถังไม้ใบใหญ่เนี่ยใส่ข้าวขึ้นมาวางเรียงบนดาดฟ้า คนโดยสารก็พากันยกกระบะซึ่งใส่ข้าวพร้อมทั้งตักข้าวใส่ชามมาแบ่งกันรับประทาน อาหารนี้เป็นอาหารที่ทางเรือจัดให้ผู้โดยสารโดยไม่คิดมูลค่านะครับ อาหารมื้อนั้นมีผักผัดผักเปล่าๆนะครับ สีเขียวหนึ่งจาน ไข่เค็มหนึ่งจาน และไข่ปลานึ่งหนึ่งจาน <coughs> แม้ว่าอาหารมื้อนั้นจะเป็นอาหารธรรมดาที่มีราคาถูก แต่เราก็รับประทานกันอย่างเอร็ดอร่อย หลังจากมื้อเย็นแล้วเราก็นั่งชมวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองข้าง เรือผ่านพระสมุทรเจดีย์เมื่อดวงอาทิตย์ลับทิวไม้ไปแล้วก็เหลือแต่แสงขอบฟ้าเบื้องตะวันตกผ่านพร้อมประจุน วิ่งออกร่องสันดอนจนกระทั่งผ่านสถานีวัดน้ำนะครับ วัดระดับน้ำ หรือ <coughs> ที่เรียกกันว่ากระโจมไฟ แสงตะวันสิ้นไปแล้ว แสงไฟที่กระโจมก็เริ่มทำงาน เปิดปิดเปิดเป็นช่วงระยะ เพื่อให้สังเกตเป็นที่หมายของชาวเรือทะเลทั้งหลายนะครับ ความมืดนั้นได้ปกคลุมอยู่ทั่วท้องทะเลอันกว้างใหญ่ เรามองไม่เห็น ฝั่งแล้วนะครับ หันมาดูที่ตั้งที่ที่กรุงเทพอยู่เนี่ยก็เห็นแสงไฟสว่างขึ้นจับขอบฟ้าเสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องอยู่เป็นจังหวะสม่ำเสมอเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไปอย่างไม่หยุด แต่อย่างน้อยเราก็ได้ยินอยู่เป็นเวลาถึงสี่ชั่วโมง แล้วจึงรู้สึกว่าค่อยๆชินหูขึ้นบ้าง เราต่างเอนกายนอนลงบนผ้าใบบนเตียงนะครับ <coughs> ก็มีลักษณะเดียวกับผู้โดยสารคนอื่นๆแหละแต่มีอีกจำนวนมากนะครับที่เอนกายนอนบนเสื่อที่ปูอยู่กับพื้นดาดฟ้า แล้วหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ผล็อยหลับไปนะครับก็ประมาณสองทุ่มนะครับ รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาหลังจากหลับไม่ไม่นานเนี่ย ได้ยินเสียงเอะอะโครมครามผู้โดยสารต่างก็ลุกขึ้นจัดแจงกับเก็บข้าวของเพื่อเตรียมตัวขึ้นบก ข้าพเจ้าเห็นตะเกียงสองดวงในแขวนอยู่กลางลำเรือ ก็ปลุกเพื่อนทั้งสองคนที่ยังหลับสนิทให้ตื่นตื่นนะครับเพื่อเตรียมตัวเรือมาถึงที่หมายละ นายเรือเปิดบูสัญญาณเสียงดังสนั่นเพื่อให้คนบนเรือรู้ว่าได้มาถึงแล้ว จากนั้นเรือก็ค่อยๆแล่นเข้าเทียบท่านะครับเป็นสะพานไม้ที่ยาวออกมาจากฝั่งอ่ะ <coughs> ก็ได้สร้างเป็นสะพานไว้ยาวมากนะครับสะพานหนึ่งก็เป็นท่าเทียบเรือสำหรับเรือจอดเรือเดินทะเลจอด เมื่อเรือจอดท่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ราศี ของเรือลำนั้นก็ยกไม้กระดานยาวนะพาดจากเรือไปบนท่าให้คนขึ้น ผู้โดยสารบางคนเห็นดึกแล้วก็นอนค้างบนเรือนะครับรุ่งเช้าจะค่อยขึ้นฝั่งก็มี ผู้โดยสารที่จะขึ้นท่านี้รวมทั้งเราสามคนก็จัดแจงขนสัมภาระขึ้นบกที่สุดเราก็เหยียบแดนชายทะเลแห่งนี้ ซึ่งเลือดน้ำเค็มของนักสู้แผ่ซ่านอยู่ทุกตัวคนจนได้ขนานนามว่าเมืองนักเลง ข้าพเจ้า ว่าจ้างกุลีท่าเรือคนหนึ่งนะครับให้ช่วยขนสัมภาระหีบห่อกระเป๋าเดินทางของเราไปยังโรงแรมชั้นดีสักแห่งหนึ่ง เพราะทราบว่าระยะทางจากท่าเรือไปตลาดนั้นไม่ไกลอยู่ไม่ใช่น้อยนะเราเป็นบุคคลหน้าใหม่สำหรับเมืองนี้เลย <coughs> สะพานท่าเรือนั้นยาวสมชื่อจริงๆ ก็อาศัยแสงสว่างจากตะเกียงที่เขาจุดไว้เป็นระยะเราเดินพอเดินกันได้อยู่นะครับแต่ว่ากว่าจะถึงฝั่งหรือเขตตลาดเราก็มีอันถึงเหงื่อโซมทีเดียว จีนกุลีท่าเรือขนของที่เราพาไปโรงแรมแห่งหนึ่งนั้นตั้งอยู่ โรงแรมแห่งนั้นก็ตั้งอยู่ห่างจากท่าเรือประมาณเกือบหนึ่งกิโลนะครับ จีนกุลีบอกเราว่าเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดซึ่งพอจะหาได้อยู่ในเมืองนี้ เราได้ตกลงขอเช่าห้องคนละหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องเดี่ยว ที่มีเตียงเดี่ยวสำหรับพักคนเดียวเมื่อจัดกระเป๋าเรียบร้อยก็อาบน้ำชำระร่างกายเกือบเที่ยงคืนนะครับ จากนั้นเราก็พากันเข้าห้องและหลับได้เร็วกว่าปกติเพราะเหนื่อย <laughs> อ่อนเพลียรวดเดียวเนี่ยก็หลับไปตอนเช้านะครับเนื่องจากความอ่อนเพลียมาตลอดระยะทางก็ขอจบตอนที่หนึ่งของตอนนึกไม่ถึงนะครับ ไว้แล้วก็ติดตามกันต่อในตอนที่ แปดเอ่อแปดตอนที่สองนะครับในวัน จันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ